สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 25 พฤศจิกายน 2559 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,187.54 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง 1,190.54 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,180.99 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,183.20 มีการอ่อนตัวลงมาประมาณ 4.45 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการ rebound ขึ้นแต่การดีดตัวถือว่าค่อนข้างจำกัด ขณะที่ระหว่างวันราคายังคงแกว่งตัวในกรอบแคบ เนื่องจากตลาดเงินตลาดทุนในฝั่งสหรัฐ ปิดทำการในวันพฤหัสบดีที่ 24 พฤศจิกายน เนื่องในวันขอบคุณพระเจ้า และจะเปิดทำการเพียงแค่ครึ่งวันภายในวันศุกร์นี้ ส่งผลให้ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างเบาบาง อย่างไรก็ตามทองคำยังคงถูกกดดันจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงแข็งค่าและทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้ สถานการณ์ดังกล่าวยังคงกดดันให้ราคาทองคำแพงขึ้นสำหรับผู้ถือครองสกุลเงินอื่น ขณะที่ทิศทางดอลลาร์สหรัฐยังคงแข็งค่าขานรับทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ และอาจทำให้ ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมประจำเดือนธันวาคม และหากตัวเลขเศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง เฟดยังคงมีแนวโน้มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 891.567 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 796.00 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 16.25 อ่อนตัวลงมา 0.10 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.0560 บวกขึ้นมา 0.0004 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไประดับ 101.70 บวกขึ้นมา 0.02 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงถูกกดดันจากดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นตามการปรับขึ้นของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยังเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำทั้งนี้ดอลลาร์สหรัฐยังคงมีการแข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง โดยได้รับแรงหนุนจากการปรับขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินอยู่ที่ระดับ 101.89 ในช่วงเช้าวันนี้ ยังคงแข็งค่าขึ้นต่อ 0.2% จากระดับ 101.70 ในช่วงท้ายตลาดวันนี้ โดยดอลลาร์เพิ่งขึ้นไปแตะระดับ 102.05 เมื่อวานนี้ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 13 ปีครึ่ง ขณะที่แนวโน้มของดัชนีดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มที่จะมีการปิดตลาดในสัปดาห์นี้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง 0.6% จากสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะยาวปรับตัวขึ้น 0.03% และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี เคยพุ่งขึ้นเหนือระดับ 2.4% ในช่วงกลางสัปดาห์และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมของปี 2015 ขณะที่ราคาทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากแนวโน้มของสกุลเงินยูโรที่มีความผันผวนมากขึ้น เมื่อ ECB ออกรายงานเตือนความไม่แน่นอนทางการเมืองสร้างความเสี่ยงต่อเสถียรภาพยูโร ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ระบุเตือนในรายงานรอบครึ่งปีในวันนี้ว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองที่เพิ่มขึ้นในประเทศเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้วกำลังสร้างความเสี่ยงต่อเสถียรภาพของยูโรโซน รายงานดังกล่าวระบุว่าความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการทำประชามติการเลือกตั้งในหลายประเทศ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบายในสหรัฐ ได้สร้างความท้าทายต่อการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อ และความไม่แน่นอนดังกล่าวจะนำไปสู่การปรับฐานในตลาดสินทรัพย์ทั่วโลก อย่างไรก็ตามราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความตึงเครียดในตุรกี โดยล่าสุด EU ประณามเหตุคาร์บอมบ์ที่ตุรกีส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 2 รายและบาดเจ็บ 21 ราย สหภาพยุโรปหรือ EU ออกประณามการโจมตีด้วยระเบิดรถยนต์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีในวันนี้ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 2 ราย และบาดเจ็บสูงถึง 21 ราย ทั้งนี้สหภาพยุโรปแสดงถึงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและหวังว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจะฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โฆษกสำนักงานบริหารภายนอกยูโรโซน กล่าว และเขาขอย้ำถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับตุรกีและรัฐบาลประชาชน และย้ำถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานใกล้ชิดเพื่อต่อต้านการก่อการร้ายในทุกรูปแบบ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,175 1,162 และ 1,150 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,194 1,203 และ 1,214 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำยังไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือโซนระดับ 1,203 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ แสดงให้เห็นถึงแรงซื้อยังคงค่อนข้างจำกัด ทั้งนี้ระหว่างวันประเมินแนวต้านระดับ 1,194 ถึง 1,203 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำหากราคาอ่อนตัวลงมานักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง อาจพิจารณาในโซนระดับ 1,175 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในการเข้าซื้อเพื่อหวังเก็งกำไรระยะสั้นจากการดีดตัว แต่อย่างไรแล้วก็ตามหากราคาหลุดในส่วนของโซนดังกล่าวควรตัดขาดทุน ขณะที่หากราคามีการดีดตัวหรือ rebound ขึ้น ใช้โซนบริเวณ 1,194 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถึงโซน 1,203 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดเปิดสถานะขาย โดยยังคงเน้นการเก็งกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัว สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ